ฮะ
มีเรื่องมีเล่ามีเรื่องเล่าอีกปะคะ
มีอีก
เรื่องอะไร
อ่ะเล่าเลยเล่าเลย
ตอนที่เป็นโจรอ่ะ
ตอนคิดเป็นโจร
ใช่
โอ้ไปนักละกูอะ
ตอน มันปีนไม่ถึง มันก็พยายามมันก็ปีนไม่ถึง
เออ
ก็ลงลงลงมาปิ้ว
เออ เออ
มันก็ลงกระโดดไปใส่หัวตำรวจ
ตำรวจใส่หัวตำรวจ
อ๋ออันนี้คือภาคก่อนหน้าเมื่อกี้เหรอ
ใช่ ก็ลง
ใช่เออ
ใส่หัวอืมปิ้วอีกมันยังไม่เห็นไหมก็กระโดดลงไปแบบนี้ปิ้ว
อื
อ๋อเหรอ
มเก่งเนาะ
แล้วสรุปแล้วสรุปตำรวจจับอาคินได้ไหม
สรุปอาคินเป็นอะไร
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
โอ้
แล้วอาคินจับตำรวจได้ไหม
ได้
โอ้อาคินจับตำรวจได้
จับได้กี่คนครับ
สามคนมีคนห้าคน
แล้วจับตำรวจไปไหนลูก
แต่ไปหัวไปขังคุก
อ่าสรุปตำรวจมีกี่คน
จับจับตำรวจไปขังคุก
ขังคุกตำรวจ
นี่มันเรื่องมันภาคไหนเนี่ย
ภาพนี้
ภาคนี้
อ๋อภาคนี้
นี้
เออ
จะถ่าย